ทาวน์เฮาส์หลังมุมขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ DooDeeHome สวัสดีค่ะ ฝนบ้านสวยพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่ทำเลโครงการหมู่บ้านดาหลาค่ะ บ้านสวยหลังนี้เราตกแต่งรีโนเวทใหม่ให้พร้อมอยู่เลย ด้วยเนื้อที่ ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ชั้นล่างจะเป็น หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เราเปลี่ยนพื้น เปลี่ยนฝ้า เปลี่ยนไฟให้ใหม่หมดเลย ห้องน้ำสุขภัณฑ์ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ทำเลก็ดีมากด้วยนะคะ หมู่บ้านดาหลาจะอยู่หลังไปรษณีย์มีนนะคะ ตัดไปแยกนิมิตรใหม่นะ ออกไปโลตัส ตัดไปตลาดมีนบุรี ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพูก็ง่าย หรือไปศูนย์ราชการนะคะ มีนบุรีค่อนข้างสะดวกเลย หรือจะไปบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะคะ ตัดออกรามอินทราเสรีไทยก็ง่ายค่ะ โรงพยาบาลเสรีรักษ์เสรีไทย อ่า หรือจะไปทางด้านของร่มเกล้ารามคำแหงก็ไปได้นะคะ ทางนี้ไปได้หลายเส้นทางเลยค่ะ หมู่บ้านดาหลาจะอยู่ถนนประชาร่วมใจนะคะ จะห่างจากไปรษณีย์มีนไม่ไกลมากค่ะ เราตกแต่งพร้อมอยู่เนื้อที่ ยี่สิบหก ตารางวาขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เรทการผ่อนคร่าวๆก็ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุผู้กู้และดอกเบี้ยณปัจจุบันด้วย ฝนดูแลด้านสินเชื่อให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ฟรีดาวน์ ฟรีโอน ฟรีจดจำนองให้พร้อมเลยค่ะ ท่านใดกำลังมองหาเส้นมีนบุรีนะคะ หรือจะใกล้ตลาดมีนบุรี ฝนแนะนำหมู่บ้านดาหลาเลยค่ะ บ้านสวยตกแต่งใหม่พร้อมอยู่ หมู่บ้านเงียบสงบถนนกว้างมากเลยนะคะ ฝากบ้านสวยๆหมู่บ้านดาหลาไว้ด้วยค่ะ